มาร์คใบบัวบก ที่ต่างจากทุกแผ่น เคยใช้มาร์คใบบัวบกแล้วไม่เห็นผลไหม แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะคะ เพราะแผ่นนี้ไม่ใช่แค่น้ำ แต่เป็นครีมเข้มข้น Real Centella Cica จาก papa recipe เติมผิวให้นุ่มฉ่ำเด้งด้วย Cica Panthenol Shea Butter เหมาะกับทุกสภาพผิวโดยเฉพาะผิวอ่อนแอ ต่างจากมาร์คทั่วไปแน่นอนค่ะ นี่ ฉีกแล้วก็มาร์กตามขั้นตอนที่เขาแนะนำด้านหลังนี้นะคะ นี่ มาร์กทิ้งไว้แค่ประมาณ สิบห้า นาที คือผิวดีขึ้นจริงค่ะ นี่เขามีตรงนี้ด้วยนะ ให้ฉีกแล้วก็มาร์กง่ายมาก ลองซื้อมาใช้ดูค่ะ ของแท้ส่งตรงจากเกาหลีนะคะ นี่ คือของส่งไวมากถึงจะส่งจากเกาหลีนะ